มี ทุกข์หลายเพราะว่าหมอบอกว่าผัวเจ้าไปเกิดอยู่มันนั่นนะอึดหลายเพราะบ่เคยกินเคยทานมาก่อน ผู้ใดเกิดยุคนั้นแสดงว่าเฮาทานหน่อยเด้อโยม นี่นั่งอยู่นี่ปรารถนาเกิดบ่อนดีๆเด้อ คนใดบ่ดีอย่าไปเกิดเด้อมันทุกข์ ยาก แม้ผ้าห่มผืนเดียวสามคนเนาะผู้ลางคนได้กระสอบปานตัวตัดออกนี่มาห่มเนาะกระสอบปานมันก็ขายแล้วเนาะแต่มันนานนะ มันบ่มีทางเลือกนะ มันอดมันอยากมันบ่มี ก็บอกว่านั่นล่ะผัวเจ้าไปเกิดจังซั่นน่ะให้น้ำผัวว่าเท่น เฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้สิซอยผัวได้โอ้ยเจ้าก็เฮ็ดบุญเฮ็ดหยังแต่ละเจ้าบ่อยากทุกข์คือผัวเจ้าเจ้าก็เนี่ยค่อยสิได้พ้อกันกับผัวข่อยบ่ผู้ใดมันจะพ้อกันอีกได้เนี่ยนะ พูดกันอย่างคนฮักกันเนาะนี่นั่งอยู่นี่อยากเจอกับคู่ชีวิตอีกไหมโยม นี่หาเอานี่จ้างกูก็ไม่เจอไม่อีกดอกกัน คือ หากูทุกข์กูยากหากูลำบาก นี่คือมีคือ นะเห็นไหมโยม นั่นแหละ ผัวตายไปเจ้าของก็กลับมาบัดนี้เออทำดีกว่าเก่าอยู่ทีนี้ ทำดีกว่าเก่า เงินน่ะที่เก็บไว้น่ะ ไอ้นาย ไอ้นาง มาเอาไปซื้อขนมเด้อหลานก็คิดอู้ทำไมยังนี่ผัวเราน่าสิตายแต่โดนๆเนาะ ก็จะกินขนมแต่โดนๆเนี่ยบ่น่าตายสาลงไปใจ เริ่มคิดเริ่มอยากแค่แหละท่านอยากเฮ็ดบุญโยมไม่ตนีทีเหนียวเลยทีนี้ เอิ้นลูกเอิ้นหลานเอาไปกินแล้วไปซื้อกินเจ้าของก็หูจักซื้อของถวายพระได้บัดนี้ เพราะลูก อาตมาก็เลยนึกถึงคำพูดของคนสมัยแต่ก่อนว่าไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา เด็กน้อยวัยรุ่น ลูกหลานดื้อๆแม่บิดมอเตอร์ไซค์แต่ละทีเนาะโยมเนาะ ไปพ่อแม่ไปบอกเขาก็ไม่ฟังด้วยนะ เฮ้ยรุ่นแก่จักรยานก็ยังไม่มีขึ้นอิจฉาฉันดิเนี่ยนะมันมันว่าเฮาอิจฉามันสิเนี่ยโยมมัน บิดมอเตอร์ไซค์ตาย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 พอท่านพ่อเข้าแข่ง เสียงอยู่วัดเปิดขึ้นแน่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 น่าเลย ไอ้มูไปน้ำกันนี่เริ่มเงียบไปบัดนี้ญาติตาย เงียบไปบัดนี้นานไปที่ลืมไม่อีกค่อยมีมาอีกทีนึง นี่แหละเอิ้นว่าไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา สองผัวเมียคนนี้ก็คือกันโยมผัวตายไปก่อนแต่ผัวไม่ได้ทำบุญเอาไว้ <coughs> ก็เลยไปเกิดในตระกูลของคนทุกข์คนยากเมียน่ะทัน ทันเคยแก่แต่ก็ยังทันอยู่ แกก็เสียดายเด้ เสียดายว่าแม่ที่นี่แกก็หูคว่ำสำเร็จไอ้คนที่มาเตือนแกที่แกด่าไปน่ะอู้สลาดอู้จักกลับไปขอโทษเขา ฉันขอโทษแกเด้อ ที่ฉันด่าแกน่ะนะที่แกมาบอกฉันฉันโง่ ฉันก็เลยด่าแกฉันขอโทษแกเด้อหมู่ก็ดีใจเด้อโอ้ยไม่เป็นไรดอกดีเลยแหละที่แกคิดได้หมู่กันนะโยม ผิดแล้วรู้จักขอโทษ อะไรที่ยังไม่ทำที่มันไม่ถูกต้องก็หันกลับมาทำในสิ่งที่ถูกต้อง ก็เลยรู้ว่าโอ้มีหน้าล่ะ บุญมันสำคัญอย่างนี้นี่เอง บุญมันทำให้เรานี่มีความสุข บุญมันทำให้เรานี่ไม่ลำบากหลังจากตายเพราะกายแตก ไอ้ที่สำคัญคือปัจจุบันนี่แหละ <coughs> บางคนนี่ไม่ ไม่ ไม่ ไม่รู้นะ ไม่รู้ เห็นเขาทำก็เฉย ใครจะทำก็เฉย แต่ว่าปัญญาคือความคิดไปทางอื่นน่ะไปนะ แต่ไอ้ความคิดที่จะมาทางธรรม มาสวดมนต์อย่างอาจารย์สำเริงเนี่ยจัดปฏิบัติธรรมโยมก็โอ้ยฉันไม่ได้เป็นนุ่งขาวห่มขาวไปสวดมนต์กับอาจารย์กันเว้ย เวลาสวดมนต์ก็เปิดเครื่องเสียงเนาะ บริเวณนี้ก็ได้ยิน ได้ยินแต่โยโซภควาอรหังสัมมาโอ้ เทวดาอยู่ในต้นยางนี่ก็ลงมาได้โยมนี่ต้นยางนี่เป็นบ้านของเทวดาดิ เห็นพระมานั่งอย่างสี่บกล้าอยู่ทั้งเทิงนะยานบาป เทวดาก็ยานบาปเลย <coughs> เทวดาสัมมาทิฏฐิ เห็นพระมานั่งอยู่ใต้ห่มไม้ลงมานั่งได้พาลูกพาหลานลงมาเด้ โอ้ยมาตั้งสิบมือปุ่นเนาะพระก็ได้เด้โอ้ยมาตั้งสิบมือปุ่นเนาะบ่ได้ขึ้นนอนเฮือนน่ะนะ เทวดาก็มีผัวมีเมียคือกันเด้เทวดาชั้นต่ำนะ ลุกขเทวดา เทวดาชั้นต่ำๆก็จะมีครอบครัวของเขาที่โยม เคยได้ยินบ่ว่าเทวดามักนางฟ้านะ มักนางฟ้าบ่ได้นางฟ้าเราสิตายนะ โอ้เทวดาก็มักกันคือกันเด้ออย่าว่าเด้อ แต่ว่าซุ่มซุ่มก็มีแต่ซุ่มหล่อๆบ่ได้มีแต่ขี้ไข่คือบ้านเฮาเด้ ผู้ใดอยากได้ผัวหล่อๆไปเอาผัวทางเทวดา ผัวซุ่มหมู่นี้มันบ่หล่อ ผู้ใดอยากได้เมียงามไปเอานางฟ้า งามกว่าซุ่มหมู่นี้ละบ่แม่นดำๆเนียนๆ โอ้ย น้ำก็บ่อาบหัวก็บ่สระ อันนี้คือความเป็นนางฟ้า อันนั้นเป็นผลเด้ อันนั้นเป็นผล เพราะฉะนั้นพูดกันเลยว่านี่แหละ คนเราจะทำอะไรมีชีวิตที่เกิดมาชาติหนึ่ง เขาเรียกอย่าให้เสียชาติเกิด โยม นั่งอยู่นี่นะเนาะ อาหารที่เราชอบ ผลไม้ที่เราชอบ กรุ๊ปเลือดที่เรามี โรคที่เราเป็นไปหาหมอนี่หมอก็จะถามเนี่ย เคยเป็นเบาหวานไหม จังอาตมาไปนี่พ่อแม่เคยเป็นเบาหวานไหม พ่อแม่เคยเป็นไปแล้วก็ถามพ่อมันเลยว่าพ่อแม่เขาเคยเป็นบ่นะ ทุกคนเลยเขาถาม แต่ถ้าพ่อแม่เคยเป็นเบาหวานเคยเป็นมะเร็งนี่สุ่มเสี่ยงปะนะ บอกให้เขาตกใจพ่อไม่ได้สุ่มมอนก็ได้ <laughs> โอกาสจะเป็นเยอะคนว่า เพราะอะไร เพราะพ่อแม่เคยเป็นมาเนี่ย บอกเขาอะนะ เพราะฉะนั้นก็เลยว่า นี่แหละ สิ่งเหล่านี้มันเกิดเพราะการกระทำของเราก็จะถามเขาด้วย แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการทานอาหารของเรา ในเรื่องของโรคนะ แต่บางคนไม่เคยทำอะไรเลย แต่โรคหลายหลาย ไปหาหมอนี่ให้เด้ เบาหวานเขาก็ให้ ความดันเขาก็ให้ โรคไตเขาก็ให้ โรคซึมเศร้าเขาก็ให้ บ่ได้ให้เฮาสู่โรคพุ่นน่ะ ซุมื้อนั้นก็ได้ ให้ยังให้คักให้แน่ ไอ้เฮาให้แต่ซึมเศร้าอยู่แล้ว แต่ว่าบอกเขาอีกให้แต่ซึมเศร้าไปต่อ โอ้ ให้หลายโพด พระอาจารย์ก็เลยว่ามาอย่างนี้ถ้าใครได้มาอย่างนี้โยม ได้มาเห็นได้มาฟังพระสวดหรือได้มาสวดเอง อันนี้เราทำด้วยตนเองเราต้องก็เรียกว่าเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่เราทำด้วยตนเอง ในทางพระพุทธศาสนานี่ธรรมะนี่มีเยอะแยะมากมายหลายเหลือเกิน แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ จากอาตมานี่ก็รู้นิดเดียว บ่ บ่ทันได้ฮู้หลายเด้นี่โยมมันผู้เว้านี่ฮู้น้อยๆหนึ่ง ฮู้บ่หลาย แต่ไอ้คนที่บ่ฮู้บ่ว่ามากก็ยังหลายอยู่เด้ คนที่ฮู้หลายกว่าอาตมาก็หลายเด้บัดนี้ มันไม่เหมือนกัน ก็เลยว่าธรรมะที่พระพุทธเจ้าแสดง ถามว่าทำไมเราจะรู้หมดบ่ต้องไปฮู้หลายดอกโยม ฮู้น้อยๆฮู้จักหาเงินใช้นะ ถ้าฮู้จักหาเงินใช้ฮู้จักเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเออเออมันก็พออยู่พอนั่นอยู่เด้บางคนนี่ไม่รู้ธรรมะหรอก แต่ว่ามีธรรมะ บางคนไม่รู้จักศีลหรอกแต่ว่ามีศีล แต่บางคนนี่รู้หมด ศีลแปดฮู้บัด นั่นนั่นนั่นมึงอย่าไปด่าผัวเด้นั่นฮู้พร้อมบ่ได้หักด่าบ่เศร้าเจ้าของอะนะ นั่นนั่นนั่นมึงอย่าไปหา หลักของเขาหักเจ้าของน่ะลอยของเขาบ่เศร้าอะนะ เพราะฉะนั้นมีโยมนี่มีนะ โยมนี่มีธรรม มีธรรมของความเป็นอุบาสก มีธรรมของความเป็นอุบาสิกา พระคุณเจ้าก็เหมือนกันมีธรรมของความเป็นสมณะ ประพฤติดีปฏิบัติชอบ เป็นเนื้อนาบุญของญาติของโยม มาสวดมนต์ภาวนาเช้าเย็นเนี่ยโอ้อาจารย์ สำเริงพาสวดทุกเช้าทุกเย็นไม่ได้พาเฉยๆได้พานั่งพร้อมบ่ได้นั่งกับเที่ยงพร้อมบ่ได้เบิ่งทีละนั่งป๊าดเบิ่งเบิ่งเบิ่งเป็นนั่งอาตมานี่คันแม่นนั่งดนปานนี้ซับประโงกแล้ว อาจารย์สำเริงยังนั่งตรง ทำให้ดูด้วย บอกแล้วก็ทำให้ดูด้วยนี่คือวิถีชีวิตของคน ถ้านักบวชต้องทำแบบนี้ถ้าเป็นโยมต้องสร้างแบบนี้ มันถึงจะเป็นฐาน แค่เวลาเป็นฐานกองทุนเป็นฐานกองบุญสำหรับเรานะโยม เพราะฉะนั้นก็เลยว่าเอ้คนเราเกิดมานี่ไม่เหมือนกันอย่างทุกวันนี้โยมมีโทรศัพท์ทุกคน มีทุกคน เปิดไปทั่ว อยากหูเรื่องหยัง คนทุกข์ก็อยู่นี่คนรวยก็อยู่นี่ คนพิการก็อยู่นี่คนสมบูรณ์ก็อยู่นี่คนโง่ก็อยู่นี่คนฉลาดก็ดูเข้าไปทั่ว ว่าทำไมเขาจึงไม่เหมือนกัน อ๋อถ้ามาศึกษาอ๋อถ้ามาฟังเทศน์ฟังธรรมก็จะรู้ว่ามีหน้าพระพุทธเจ้าจึงสอน สอนให้เราเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เราจะได้เป็นคนไม่จนเหมือนสองผัวเมียนะโยม ก็ยังดีนะบ่ตายทั้งสองคนยังคนหนึ่งยังได้เฮ็ดไปให้คนหนึ่งยังคิดทัน บางคนนี่ตายไปทั้งคู่โดยไม่ได้ทำทานอะไรเลย ศีลก็ไม่ได้เคยรักษาเลย <coughs> ภาวนาก็ไม่ได้เคยเจริญเลย เพราะฉะนั้นก็เลยว่าเป็นโอกาสดีของเราแล้ว อาจารย์ท่านจัดปริวัติกรรม โยมบ้านหนองกงเราบ้านกันเหลืองเราบ้านระแวกนี่ใครได้ยินข่าวก็มาใส่บาตร อาตมาก็คิดอยู่เอ๊ะงานจะเสร็จวันที่ห้า วันนี้วันที่สามสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า <coughs> ออกอัมพาน จะมีเศรษฐีใจบุญนายทุนใจดีหลายๆคนมาถวายน้ำปานะมาถวายขาจัตุปัจจัย รวมสมทบสร้างมงศาลาการประเรียนให้อาจารย์สำเริงนิดๆหน่อยๆก็ไม่เป็นไรนะโยม <coughs> ให้ให้เรามีส่วน นี่ยังโยมมาแล้วโอ้อาตมาว่าคือบรรยากาศดีแต่เนาะ ไปบางวัดถ้าไปเทศนี่เทศในศาลา แต่ถ้าเทศบนนี้มันสว่างสว่างดีนะคือแม่นมักอาตมามักต้นไม้ก็บ่จัก คนมักต้นไม้เนาะถ้าเทศอยู่ใต้ร่มไม้มันก็ดีเลยล่ะ พระพุทธเจ้าก็ยังเกิดอยู่เกิดอยู่ใต้ร่มไม้ตรัสรู้ใต้ร่มไม้แสดงธรรมใต้ร่มไม้ปรินิพพานใต้ร่มไม้ โอ้ กินอยู่กับต้นไม้อยู่กับธรรมชาติหมดเลย <coughs> เพราะฉะนั้นก็เลยว่า วันนี้ก็อนุโมทนาเด้อจะให้เทศหน่อยเทศหลายผู้นี้พระก็บ่ปากบ่ติงเนาะ ท่านให้สันเขาก็สันแล้วก็ยังว่าสิลงเนาะอันนี้ก็บ่สันเขาจักสิให้ลงเวลาใดเนาะ <laughs> แต่เวลาขึ้นแต่คิดว่าคือสิพอลงแล้วล่ะ <laughs> เพราะว่าก็สิได้ไปสันเขา โยมก็สิได้ไปหาตากเขาต่อ ผู้ใดขายบ่ทันเบิดก็สิได้ไปขายต่อ ผู้ใด มันบ่ทันแล้วก็สิได้ไปถอนมัน มันต้องได้อยู่วันหนึ่งต้องได้หลายอย่าง พระก็ได้หลายอย่างเราก็ได้หลายอย่าง ให้ได้ทำให้มันได้คุ้ม <coughs> ให้คุ้มว่าโอ้โยมบางคนนี่คุ้มจริงๆนะโอ้ยวันนี้นะฉันได้ตั้งสามงานหน่อยเด้สามงานนี่บ่แม่นเกี่ยวเขาได้โยมไปงาน เอ้วันนี้ฉันได้ตั้งห้างานแม่นแท้ผู้ใหญ่ผู้ซอยอสมซุ่มนี่งานหลายเด้อ เดี๋ยวก็ไปซุ่มเดี๋ยวก็ไปซอยเดี๋ยวก็ไปอบรมเดี๋ยวก็ไปอาราบิกอุ้ยหลายงานแท้ๆซุ่มมื้อนี้ ทำหนาวจังซี่ก็โอ้ <coughs> ก็คืออื่นกันคือบางคนบอกโอ้ยฉันนี่คุ้มเลยวันนี้ วันนี้ฉันวิ่งจนคุ้มฉันวิ่งช่วยงานจนคุ้มเลยนั่นคือการคุ้ม เดือนหนึ่งนี่ฉันทำจนคุ้มปีหนึ่งฉันทำจนคุ้มชาติหนึ่งนี่ให้ทำให้มันคุ้มชาติหนึ่งที่ได้เกิดมานี่นะ แม้ ใครที่บุญบารมียังไม่มากก็เพิ่มเอาเจ้าของ ฟังธรรมมันไม่ได้บรรลุวันเดียวหรอกโยม ไม่ได้บรรลุวันเดียวหรอกอาตมาก็ฟังมาจนบ่หัวสิแต่ก็ยังต้องฟังอีกต่อไปโยมก็ไม่รู้จะฟังอีกแต่ต้องฟังอีกต่อไปฟังเพื่อให้เป็นปุ๋ย <coughs> เข้าใจคำว่าปุ๋ยนะโยมเนาะ ปลูกต้นไม้เนี่ยอาจารย์ซ้ำเรื่องนี่แกปุ๋ยเลย แม่หนาแรงมากครับ คืนนี้ก็มาอาบน้ำใต้ต้นนี้ แต่ว่าต้องนุ่งผ้าหรือบ่นุ่งผ้าบ่ได้เทวดาอายเด้อ มื้อหลังก็มาอาบน้ำใต้ต้นนี้ ให้น้ำก็ต้นไม้นะให้น้ำให้ปุ๋ยอ้าวต้นไม้ก็งาม อันนี้ก็เราให้ปุ๋ยการทำทานเป็นการให้ปุ๋ยการฟังธรรมเป็นการให้ปุ๋ย การเจริญ ภาวนาเป็นการให้ปุ๋ย ให้ปุ๋ยต่อชีวิต ให้ปุ๋ยต่อจิตวิญญาณ ให้ปุ๋ยต่อปัญญา ปัญญาเราจะงามเพราะการฟัง ปัญญาเราจะงามเพราะการคิดดี ปัญญาเราจะงามเพราะการพูดดี อันนี้เป็นปุ๋ยที่โยม เป็นปุ๋ยทางปัญญา <coughs> แล้วก็เป็นปุ๋ยทางบุญกุศลที่ทำให้บุญเรางาม ถ้าบุญเรางามในชีวิตเราก็จะงาม ถ้าบุญเราไม่งามชีวิตเราจะไม่งาม เพราะฉะนั้นก็เหมือนอาหารดี ถ้าได้อาหารดีร่างกายก็จะสมบูรณ์ ผิวพรรณก็จะผ่องใส หน้าตาก็จะสดใส เพราะอะไร ได้อาหารดี มีออร่า เข้าใจคำว่าออร่าใช่ไหม ดำกับดำเกี้ยงอะนะ เฮ้อาตมาเห็นทั้งบ้านหมดเนาะ <coughs> ทั้งบ้านอาตมา ทั้งไทยทั้งลาวเนาะ เอ๊ะ แต่มันดำเนี่ย แต่เวลาเป็นสาวสิบห้าสิบหก ทำไมแก้มมันแดงแท้วะ โอ้ สะพอก็จังว่าผู้สาวนี่แก้มแดงเนาะ แก้มแดงแบบไม่ตก อันนี้ก็เอิ้นว่าคนมีออร่า บ่ต้องใส่สิ่งถิงมันก็หน้าใสนะโยม คนทำบุญจิตใจดีจิตใจงามหน้าตาเราก็จะผ่องใสมีออร่า ชีวิตเราก็จะมีความสุข บางคนในโยมเอ้ยมองตาเศร้าตั้งแต่ในตา ไม่ต้องให้หมอดูตอนมามองหน้าก็รู้ว่าทุกข์แล้ว ตาก็เศร้า หน้าก็เศร้า เสื้อผ้าก็เศร้า เศร้าทุกอย่าง <laughs> นั่นแสดงว่าอมทุกข์ แล้วก็ทุกข์มากด้วย โลกทั้งโลกนี่คือจะทุกข์อยู่คนเดียวนะโยม คือจะแบกโลกแห่งความทุกข์เอาไว้อย่างนี้นะโยม มันไม่สว่างสว่างอะนะ เพราะฉะนั้นคนเราถ้าอยากปลดทุกข์ให้กับตนเอง ถ้าไม่อยากจะทุกข์ ก็หาวิธีจากความพ้นทุกข์ มาทำอย่างนี้แหละ อืม เสียงดังแล้ว ระฆังที่หนึ่งยก นั่งลงได้ <laughs> เขาตั้งนาฬิกาปลุกเนาะ ปลุกอย่างนี้แหละโยม ตึ้งๆ อ้าว ได้เวลาแล้ว อย่างนี้นะโยม วันนี้ก็พอสมควรแล้วนะโยมเนาะ พอสมควร <coughs> มีโอกาสก็มาเด้อ พาลูกพาหลานมา บุญมันจะได้เห็นถึงลูกถึงหลาน สอนลูกสอนหลานพา สอนเขาด้วย <coughs> พาเขาทำด้วย หัดให้เขาใส่บาตร หัดให้เขาสวดมนต์ อันนี้เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เขาเดินในสัมมาทิฏฐิ วันนี้ก็ต้องอนุโมทนากับท่านพระอาจารย์สำเริง ท่านเจ้าอาวาสของเรา ท่านเป็นพระที่มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจ อยากจะสร้างวัด อยากจะสร้างคน อยากจะสร้างพระ และท่านก็สร้างจิตใจของตนเองให้เข้มแข็ง ท่านเป็นทหารเก่า เพราะฉะนั้นความแข็งแรงทางด้านร่างกาย ความเด็ดเดี่ยวทางด้านจิตใจ มุ่งมั่นที่จะ บำรุงพระศาสนา ก็เลยมีมาก ก็เลยพาญาติโยมทำ ญาติโยมก็ช่วยกัน ญาติโยมได้ยินอยู่ทางบ้านก็ช่วยกัน เด้อคนนิดคนหน่อยคนโน้นคนนี้ ช่วยกัน <coughs> ช่วยท่านเหมือนช่วยเราช่วยเราเหมือนช่วยท่าน ทำบุญกับท่านก็เหมือนบุญของเรามันเป็นสมบัติของเรา วันนี้อาตมาได้ชี้แจงได้แสดงมาก็เห็นว่าพอสมควรแก่เวลา ในท้ายที่สุดนี้ขออ้างอิงกับคุณพระศรีรัตนตรัยและบุญกุศลที่เราท่านทั้งหลาย ได้พากันสั่งสมบำเพ็ญมาขอจงได้มาเป็นตบะเดชะ ภารวะปัจจัยอำนวยอวยชัยอวยพรให้เราท่านทั้งหลายจงเป็นผู้ที่มีความพรั่งพร้อม ไปด้วยโภคสมบัติ สมบัติภายนอกจะนำมาซึ่งความปลื้มอกปลื้มใจ สมบัติภายในจะทำให้เรามีจิตใจที่เข้มแข็งไม่หวั่นไหว ต่อปัญหาอุปสรรคใดๆทั้งสิ้น มนุษย์สมบัติการที่เราท่านทั้งหลายได้อัตภาพมาเป็นมนุษย์ได้เกิดมาเป็นคน เป็นคนที่มีตาดีหูดีมือดีเท้าดีจิตใจดีอวัยวะร่างกายดีครบทั้งสามสิบสองประการ นี่คืออุปกรณ์การสร้างคุณงามความดีสร้างบุญบารมีได้อย่างยอดยิ่ง สวรรค์สมบัติคือความสบายใจทั้งกลางวันกลางคืนทั้งตื่นแล้วก็หลับ นิพพานสมบัติเป้าหมายสูงสุดของเราท่านทั้งหลายผู้ที่เป็นพุทธศาสนิกชน ในการเดินทางของเราท่านทั้งหลายในแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปีแต่ละภพแต่ละชาตินั้น ขอจงเป็นไปด้วยความเจริญโดยส่วนเดียว เจริญในชีวิตครอบครัวที่อบอวลไปด้วยความอบอุ่น เจริญในหน้าที่การงานสายงาน ที่เราได้ทำอยู่ โดยเฉพาะเจริญในหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดแม้นเป็นไปในทางที่ชอบอันประกอบไปด้วยธรรมแล้วไซ ขอความปรารถนาของเราท่านทั้งหลายจงพลันสำเร็จโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเท
สาธุ นิเทศจบลงไปนั้นก็ได้ความเมตตาจากพระครูวิสุทธิพัฒนาภิรมย์เจ้าคณะตำบลหนองกง นะหรือว่าที่คนรู้จักหลวงพ่อทองใสของเรา นักเทศออกอากาศนะทั้งหลายจังหวัดที่ได้ฟัง วันนี้ท่านได้เมตตาได้มาเทศให้ญาติโยมบ้านหนองกงตำบลบ้านสิงห์ ในงานปริวาสกรรมของเราได้ฟังวันนี้ก็กราบขอบพระคุณด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง ลำดับต่อไปก็เจริญพรคุณโยม ตัวแทนนะคุณโยมแม่ชะอ้อนอินกระดี